สวัสดีค่ะ ก็อ้อมแนะนำตัวนะคะ ชื่อกมลทิพย์กันหมอ ชื่อเล่นชื่ออ้อมนะคะ อายุก็ สามสิบเก้า แล้วค่ะ ก็คือ ตัวอ้อมเนี่ย เป็นคนที่คิดมาก เป็นคนที่ชอบคิดเล็กคิดน้อย ถามว่าทำไมหรอ ก็คือเวลาที่อยู่คนเดียวนะคะ มันทำให้อ้อมเนี่ย คิดมาก คิด คิดฟุ้งซ่าน ยิ่งตอนนี้เพิ่งเสีย เพิ่งเสียคุณพ่อไปเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็ ก็คือวันงาน สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยคืออ้อมไม่มีน้ำตาเลยนะคะ มีแต่รอยยิ้มที่มอบให้แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน แต่หลังจากวันนั้นอารมณ์ของอ้อมเนี่ย มันเริ่ม drop ลง drop ลง drop ลง โดยการที่เราได้คิดถึงท่าน เคยกอด เคยหอม เคยหยอกล้อกัน มันเลยกลายมาเป็น เอ่อ ความรู้สึกที่ความผูกพันนะคะ เอ่อ และในทุกๆวันนะคะ อ้อมจะใส่บาตรให้ท่านทุกเช้ากรวดน้ำทุกเช้า ทำบุญทุกวันพระ ทำให้ท่านค่ะ ถามว่าทำไมอ้อม friendly จังเลย เวลาไปเจอเพื่อน เจอเพื่อนฝูง ใช่ค่ะ อ้อมเป็นคน friendly เป็นคนที่คุยพบปะกับทุกคนได้ โดยที่ไม่คิดมากเลย แต่พอที่ได้มาอยู่ตัวคนเดียวในห้อง ในที่ ที่เราแบบ ยังไงอะ อยู่คนเดียว มันจะทำให้เราแบบคิดเยอะอะค่ะ แต่ก็อ้อมก็ไปหาหมอนะคะ ไปหานักจิตวิทยา จิตแพทย์ ปรึกษา เป็นเว- เป็นระยะเวลาหลายปีแล้วค่ะ ทำให้อาการนั้นดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ จากที่เป็นคนคิดมาก ก้าวร้าว อ้อมเคยคิดสั้นนะคะ ถึงกับขั้นที่จะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำ แต่เมื่อเรารักษาได้ถูกทาง ถูกวิธี ค่ะ ความคิดตรงนั้นมันก็จะเริ่มหายไป แล้วก็ อากาศร้อน อากาศร้อนนะคะ เดี๋ยวซับเหงื่อนิดนึง ค่ะ ก็เป็นอาการที่ต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง อ้อมยอมรับนะคะว่าอ้อมป่วย ป่วยเป็นโรคอารมณ์สองขั้วหรือไบโพล่า เพิ่งตรวจเจอเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองค่ะ มันเกิดจาก เอ่อ การใช้ชีวิตคู่ การใช้ชีวิตคู่ที่บางครั้งไม่เข้าใจกัน การที่มีคนในครอบครัวเราเนี่ย กระทบกระทั่งจิตด้านจิตใจ ก็ทำให้เกิดอารมณ์นี้ได้นะคะ อ้อมก็คือถามว่า ถึงขั้นบ้าไหมเหรอคะ ไม่ค่ะ ไม่ใช่เลย เอ่อ คืออ้อมอยากแนะนำนะคะว่าใครที่เป็นโรคเครียด ซึมเศร้า หรือว่าอารมณ์สองขั้ว หรือเป็นโรคแพนิค แพนิคนี่หมายถึงว่าเป็น เป็นแพนิคนี่คือเป็นโรคเกี่ยวกับความทรงจำในอดีต ตั้งแต่เล็กๆอะค่ะ ที่เคยเห็นภาพ ภาพที่มันโหดร้ายแล้วมันติดตาไปจน ไปจนถึงอายุตอนนี้ แพนิคนี่ก็รักษาได้นะคะ ไปรักษาเลยค่ะ ไปหาแพทย์เฉพาะทางนะคะ ถ้าคุณยังไม่รักษาหรือยังไม่ได้รักษาทางแพทย์เฉพาะทาง อ้อมเชื่อเลยค่ะ คุณไม่มีวันหาย คุณก็จะได้รับยาอย่างนี้วนไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ตอนนี้อาการอ้อมก็ดีขึ้นมาก ถึงออกมาแนะนำ ถึงออกมากล้า กล้าพูด กล้าเล่าสู่คนอื่นฟัง แชร์ความรู้สึกนั้น แชร์ออกไป แชร์ให้คนคนอื่นรู้ว่าเราป่วยเป็นอะไร รักษาได้อย่างไรถึงหาย ถ้าวันนั้นอ้อมไม่ไปรักษากับคุณพ่อกับคุณแม่ อ้อมคงไม่มีวันนี้หรอกค่ะ คงไม่มีคำว่าชื่ออ้อมอยู่ถึงทุกวันนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ฮึดสู้ต่อไป ยิ้มสู้ คิดในแง่บวกเข้าไว้นะคะ แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ บ๊ายบายค่ะ